หยุดปัญหาผมร่วง ผมบางและหัวล้าน หมดปัญหาสิ้นเยื่อขาดใยกันสักที เพราะพัดสัน Herbal Hair Tonic ผลิตภัณฑ์บำรุงและปกป้องเส้นผม ของดีพลูตาหลวงที่จะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นการงอกของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยให้เส้นผมนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พัดสัน Herbal Hair Tonic ใช้ฉีดพ่นให้ทั่วหนังศีรษะ และทำการนวดเบาๆ โดยไม่ต้องล้างออก เพื่อให้สมุนไพรซึมลงหนังศีรษะ ใช้ต่อเนื่องเช้าเย็น หรือบ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ พัดสัน Herbal Hair Tonic เป็นสารสกัดจากสมุนไพร100%ปราศจากสารเคมีและแอลกอฮอล์ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร 038-722-428 และ 081-295-6577 หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน ใช้พัดสัน Herbal Hair Tonic
เห็น หน้ากันหลัดหลัดต้องพลัดจากไป รู้ไหม หัวใจผมแทบขาดพลอย เสียดายใบหน้าหวานซึ้งคิดถึงดวงตาโศกลอยคิดถึงรอยยิ้มที่บาดใจ เห็น หน้าคุณติดตาแล้วมาจากจร ภาพหลอนของคุณผมต้องหวั่นไหว ถึงบ้านแล้วยังหวนคิดถึงมิตรเพลงที่ถูกใจ คิดถึงใบหน้าหวานของคุณ หอม หอมกลิ่นมะลิหอมมาครั้งใด รู้ไหม หัวใจผมแทบเป็นจุนคิดถึงแต่พวงมาลัยที่ผมได้จากมือของคุณยังหอมกรุ่นไม่รู้ใคร เห็น หน้ากันหลัดหลัดต้องพลัดจากกัน ผมฝันถึงคุณถึงคุณไม่หาย ผมคงย้อนมาอีกครั้งผมยังรักคุณไม่คลายผมเสียดายยิ้มหวานของคุณ
doonangdang.com doonangdang.com. อยากดูหนังดัง อยากดูหนังดี สมัครได้ฟรี ไม่มีวุ่นวาย doonangdang.com doonangdang.com. จ่ายเพียงครั้งเดียว ที่สุดคุ้มค่า ไม่มีเสียเวลา ดูหนังออนไลน์ อยากดูภาพยนตร์ง่ายๆ เพียงคลิกไปที่ www.dunangdang.com คุณจะได้พบกับภาพยนตร์ที่คอยเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านแบบบุฟเฟ่ต์จ่ายครั้งเดียวดูได้ไม่อั้น ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 081-295-6577 และ 080-172-1234